แม้จะยังไม่มีหุ่นขี้ผึ้งของตัวเองแต่สองหนุ่มเป้อารักษ์และแบงค์แบล็ควานิลาก็อาสาพาน้องๆจากสถานสงเคราะห์บ้านราชวิถีบุกพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซทำเอาน้องๆตื่นเต้นดีใจกันยกใหญ่ที่ได้กระทบไหล่คนดังระดับโลกค่ะแต่ดีกรีความสุขของเด็กๆก็ยังแพ้หนุ่มเป้อารักษ์เพราะวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 27 ปีเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาหวานใจสาวแพนเค้กเขมนิจกริ้งกรางส่งเสียงหวานๆมา happy birthday ตอนเที่ยงคืนเป๊ะแถมยังได้ของขวัญถูกใจซะด้วยแต่เจ้าตัวขออุบไว้เป็นความลับกันแค่2คนค่ะ
มันก็ได้ไปแล้วก็ไม่ต้องบอกกันบ้าง <laughs> นะ
อยากเก็บไว้เป็นความลับสองคน
ใช่บางทีมันก็บอกว่าพูดไปเดี๋ยวมันก็แบบเดี๋ยว มันก็มีการสังเกตกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ พอมันมีการสังเกตขึ้นก็เอ๊ะทำไมวันนี้มันมากับของชิ้นนี้ทำไมวันนี้มันไม่มากับของชิ้นนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องเป็นราวอีกอะไรอย่างเงี้ย
ถึงจะอุบเงียบเรื่องของขวัญแต่หนุ่มเป้ก็ยอมรับว่าไปฉลองมื้อพิเศษกับครอบครัวของสาวแพนมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ส่วนหนุ่มแบงค์แบล็ควนิลาก็ยิ้มหน้าบานไม่แพ้กันเพราะแฟนสาวเบลเกอรี่เบอรี่ออกปากชมไม่หยุดว่าเล่นหนังบางกอกกังฟูได้สมบทบาทเกินคาดแถมยังใจกว้างไม่มีอาการหึงหวงให้ต้องเกรงใจเมื่อหนุ่มแบงค์นั้นต้องเล่นละครร้อนแรงทองประกายแสดประกบคู่กับนางเอกซาลีลีรักพิงกี้สาวิกาที่หนุ่มแบงค์แอบปลื้มอยู่ซะด้วยละค่ะ
ก็ถ้าเกิดเขาบอกหึงผมก็คงกลัวนะครับผมก็คงมีความรู้สึกแบบเกรงๆไปกันใหญ่เพราะว่าเหมือนกับว่าเราไปร่วมงานกับเขาแล้วแบบเราก็กลัวคนของเราจะหึงด้วยอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าไม่หึงเราก็ทำให้เราสบายใจในการทำงานเพิ่มมากขึ้นครับ
งานนี้หนุ่มแบงค์ยังเผยอีกว่าแม้ช่วงนี้จะต่างคนต่างทำงานจนแทบไม่มีเวลาได้เจอกันแต่ความหวานไม่ได้ลดน้อยลงตามไปด้วยเลยละค่ะ